สวัสดีค่ะอยู่กับสาวพิมพ์นะคะ หรือทางช่อง YouTube สาวพิมพ์คนโคราชนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตกันวันที่สอง วันที่สองเราทำรถไปถึงไหนแล้ว ยังยังไม่ถึงไหน ยัง ยัง อันนี้เราถอดอะไรเนี่ย ฮะพี่ยง
ถอดสเตอร์
เนี่ยเหรอ
เปลี่ยนสเตอร์ใหม่
อ๋อ เราจะเปลี่ยนสเตอร์ใหม่นะคะ ที่ไหนได้เกี่ยวแล้วบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยค่ะ
ไปเกี่ยวทุกที่
ที่ไหนได้เกี่ยวแล้วบ้าง เอฟ ซี เอฟ ซี รถเกี่ยวนะคะ คอมเมนต์กันได้นะคะ คนขับรถเกี่ยวมีแต่ละหล่อเสียงว่า คอมเมนต์ได้ เราจะเปลี่ยนสสเตอร์ เราก็จะเปลี่ยนสเตอร์ เปลี่ยนล้อนำ ใช่ไหมลูกปืนล้อนำ ฮะ
โอ้ก็ดูดอกดิ ก็ดูพี่ล่ะ
ดูไหน
เอามาเอา โอเค ล็อกดู ขึ้น บอดีขีดขีดนี่ครับขีดขีดลอง
อยู่จะดูที่ไหน
พี่ๆเซียนเซียนรถเกี่ยวทั้งหลาย <laughs> แนะนำช่างยาหน่อยจะเอาออกยังไง
ได้กินแล้วดูที่นะ กินได้นั่นนี่ ไม่เอา จิ๊บจิ๊บแค่เนี้ย
จิ๊บจิ๊บเหรอ อันนี้ภาษากลางแล้วใช่ไหม
จีบติ๋ว
ขี้ปะติ๋ว ขี้ปะติ๋วแปลว่าอะไรเหรอ
โอ้ my god จำได้ไหมโย
ทำไม ตองแล้ว
เรามาอัปเดตกันนะคะ
ผมจะข้างล่าง
เราเปิดเมื่อวานนี้เราเปิดตู้ เราเปิดตู้เจออะไรบ้าง เจองูอยู่ในตู้นะคะ
เจอเลย
เจองูอยู่ในตู้ เราปั่นออกเป็นที่เรียบร้อย เป็นผุยผงเลยทีเดียว
เจอเลย
แบตรุ่นนี้เขาขอเอาเลย หรือไง
โอ้ยแมน
แน่ ที่ไหนได้เกี่ยวแล้วบ้างคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ ที่นี่ยัง ยัง
เดี๋ยวจังว่าข้างหลัง
ยังยังซ่อมรถอยู่เลยนะคะเออไม่ใช่ค่ะปรับปรุงค่ะซ่อมบำรุง พูดให้สวย โอ้ยแม่ยานางวิ่งหนีหมดเลย ควันดำใส่รถดำ แม่ยานางวิ่งหนีหมด หัวจรวดนี่ไปโดนคันนามาเนี่ยไม่ไง
โดนหรอก
ใช่ไหมนะ
ไม่โดนหรอกจ้า
นี่
ควันใหญ่แล้วอยู่ไหน
ไม่โดนทำไมยังเปลี่ยนหลายสีท่านนี่
ไหน
นี่ตรงนี้สีเขียว <laughs>
นี่หัวเก่า
เนี่ย ไม่มีตอนะคะ
ไม่มีตอมีแต่ขอน
มีแต่ขอน
ของนางบอกไม่มีตอจ้านาฉันมีแต่ขอน โดนมาหลายเจ้าแล้ว
ก็ถามเขาไม่ถูกเนาะไปเรียกโตเขาเรียกขน
อืม
อืม
ไปไหมนะ
เอาหมุนไปตีเลย หมุนติดไว้
จะออกไหม